คือคือในเรื่องของ Fake News ทั้งหลายหรือข่าวปลอมเนี่ยนะครับ ผมถือว่าพวกที่ทำเรื่องนี้เนี่ย นะครับขออนุญาตใช้คำว่าเลวมากนะครับ ในขณะที่ประเทศเนี่ยหรือว่าประชาชนเนี่ยมีความเป็นห่วงหรือว่ามีความทุกข์กันอยู่เนี่ย ก็ยังมีคนพวกนี้ขึ้นมาอีกเนี่ยซึ่งผมผมเคยเสนอไปแล้วนะครับว่าในการที่ จะดำเนินการในกลุ่มพวกต่างๆเหล่านี้เนี่ยเรามีกฎหมายอยู่แล้วนะครับควรที่จะต้องดำเนินการอย่างเฉียบขาด นะครับอย่างเฉียบขาดเพื่อที่จะให้เป็นแบบอย่าง ในการที่ คนเหล่านี้จะไม่ได้มาสร้างความเสียหายให้กับสังคมนะครับแล้วก็เป็นแบบอย่างในการที่คนที่คิด นะฮะที่จะที่จะทำในเรื่องของ Fake News ข่าวลวงไม่ใช่แต่เพียงเพียงแต่ในเรื่องของโควิด สิบเก้า เท่านั้นนะฮะในเรื่องอื่นๆก็เช่นเดียวกัน นะครับที่จะต้องมีการลงโทษที่เฉียบขาดนะครับรุนแรงนะครับเพื่อที่จะทำให้การเป็นบ่อนทำลายทางสังคมโดยใช้โซเชียลมีเดียในทางที่ผิดเนี่ย ให้หมดไป นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญทางเราเองเนี่ยเราก็มีการพิจารณาแล้วก็มีการตรวจสอบ นะครับข้อมูลที่ประกาศออกมาในใจทุกเรื่องนะฮะ อย่างตอนนี้ก็มีข่าวว่าของเมืองชลมีทุกอำเภอผู้ป่วย นะครับในประเทศนู้นในจังหวัดนี้นะฮะมีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เป็นจำนวนมากแบบนี้ซึ่งพอเป็นข่าวลวงที่ออกมาเนี่ยถ้าได้มีการตามได้ถึงต้นตอได้นะครับผมถือว่าการลงโทษที่เฉียบขาดรุนแรง จะเป็นมาตรการที่สามารถที่จะ ปรามนะครับคนที่ไม่ดีหรือคนเลวเหล่านี้ได้ครับ